กำลังคงจะเอากิ hmm. nah. ่งน uh, ั mm ่นแหละเนาะกลิ่นเม็ดก็น่ากูใหญ่ขออนาตสถานีประดูว่าหรจะเอาเงินมาอะไรแกให้แกด้วยเห่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดูมันขึ้นที่มันมันขึ้นเมื่อวานเนี่ยนะขึ้นเห็นไหมเยอะเนอะขึ้นมันขึ้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอืีนเเาปไหนอ่ะ เด็กคุ้งอาจจะยังไม่ตายอ่ะตรงไหนนะพี่ห้างเนี่ยเนี่ยเด้อเลือดตกเนี่ยมุมหน้าเหรออาจจะพลิกไปตรนู้นอ่ะคือข้อขาเนี่ยมันหักอ่ะขานี่ไหักเนี่ยขาฟาดไหนก่อนวะขาข้างขวาเนี่ยหักเนี่ยหักนี่ท้อล่างเลยหักเตอร์หักขับเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เมื่อวานสภาพที่เห็นมั้งบ้างไม่ได้มีเซฟตี้ไม่มีเซฟตี้เลยแล้วลุงบอกเขาว่าไงบ้างอ่ะ ก็บอกให้ <im itation> ให้ใหาเซฟตี้มาป้องกันซาแลวหาคนช่วยบอกบอกแล้ว <im itation> <im itation> ให้ช่วยหาคนมาช่วยเธอเนี่บอกไม่ต้องทําคนเดียวได้เตือนแล้วไม่ใช่ไม่เตือนเมื่อวานก็มาอยู่ทุกพอเที่ยงก็ดูๆมันก็ไม่มีอะไรแล้วเขาก็าบอกว่าตอนเที่ยงจะหาคนมาช่วย <im itation> แนะนําให้เขาหาซิตี้มาแล้วก็ใช้เชือกยาวโดยมัด กิ่งไม้น่ะแล้วโรยลงไม้พื้นนี่ผมก็ตกพร้อมเครื่อนก็ตกพร้อมเครื่องคือตรงนี้ครับต้นไม้นี่คือกลัวมันจะล้มนั่นใช่ไหมฟาดฟาดสาลาฟาดสาลากันหมดเครื่องนี้จะตายตลอดเครื่องเนี่ยตายเขาตัดละไม้เขาจ้างอะไรนะลุงห้าพันห้าพันล่ะจ้างจ้างวัดเนี่ยนะครับไม่ใช่เงินวัดมีผู้บริจาคผู้มิจิสคอ๋อ มีรอยรอยท้ำเลยนะพอามแก้มนะคางนะคางไม่จัดฟานเนี่ยดูนี่แหละคนรุ่นปีนี่ไงขอสารเจ้าพ่ออะไรนะผีเสื้อวัดเนี่ยคือที่นี่นนมันมีเสือมีสารผีเสื้อวัดอยู่ใครทาอะไรก็ต้องไปไหว้ที่นั่นเนี่ยแล้วเขาไปไหว้ยังไงไปแล้วไปไหว้ที่สารผีเสื้อวัดที่หน้าโบสถ์เสร็จแล้วก็ม,มาขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นตไม้ก็เอาตู้กระเทียมมา ขอสมัครสมาธิที่ตาเนะที่ตาลยังปอกหมดแล้วอ่ะเขาเป็นคนทําเองก็เป็นคนแนะนําให้เขาในฐานะที่เป็นวายญาณว่กรวัดก็แนะนําเข้าไปแล้วเขาก็ทําอันนี้นอกจากคี่ว่านอกจากสิ่งเหนือธรรมชาติหรือว่ามันเพราะอุบัติเหตุมันเป็นยังไงเนาเข้าใจว่าเกิดอุบัติเหตุมากกว่าแต่ มันก็ยังไงก็อย่าลบหลู่เพราะในเขตวัดนะมันมีหลายๆอย่างที่เราเราไม่รู้อะ่ะครับาจจนะะไปสเอดย